JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 1585 หยางเจ้าแห่งความว่างเปล่า หยางชีรู้ดีอยู่เต็มอกว่าหยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าเป็นนักวางแผนที่ชั่วร้ายและในฐานะปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนเขาจะใช้โอกาสแรกเพื่อพยายามครอบครองหยางฉีน่าเศร้าที่หยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าเป็นคนเล่นเขาไม่รู้ว่าหยางฉีเป็นปรมาจารย์ที่กึ่งไร้ตัวตนและในความเป็นจริงแล้วเป็นบุคคลหมายเลขหนึ่งในโลกเทพเจ้า แม้แต่ราชาแห่งเทพมังกรคชสารก็ไม่รู้ว่าหยางฉีแข็งแกร่งเพียงใดท้ายที่สุดไม่มีใครสามารถเห็นภายในโลกนิรันดรเพื่อประเมินจักรวรรดิจอมปราชญ์ นอกจากนี้หยางฉียังเป็นผู้ไร้พรหมลิขิตซึ่งทำให้ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเขาได้และความจริงที่ว่าเขาปิดอาณาจักรของเขาอย่างสมบูรณ์ทำให้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีข่าวลือแพร่ออกไป ก็ต่อเมื่อหยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าพยายามครอบครองหยางฉีจริงๆเท่านั้นเขาถึงจะรู้ว่าเขาผิดมหันต์แค่ไหนเกี่ยวกับทุกสิ่งและเขาได้โยนตัวเองออกจากถ้ำเสือเข้าไปในถ้ำของฝูงหมาป่า กล่าวอีกในหนึ่งเขาถูกหยางฉีหลอกลวง ความจริงก็คือแม้ว่าหยางฉีจะไม่ได้แนะนำแต่หยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าก็ยังพยายามระเบิดตัวเองโชคไม่ดีที่ราชาแห่งเทพมังกรคชสารใช้ราชาแห่งเต่าผู้ยิ่งใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวเพื่อปราบปรามหยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ซึ่งหมายความว่าเขาไม่สามารถระเบิดตัวเองได้แม้ว่าเขาจะต้องการก็ตาม ดังนั้นจึงต้องการความช่วยเหลือจากหยางฉี หยางฉีวางแผนที่จะใช้การเชื่อมต่อพลังงานที่ไร้พรหมลิขิตเพื่อมอบพลังงานให้กับหยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าอย่างช้าๆจนกว่าเขาจะมีเวลามากพอที่จะหลุดพ้นจากข้อจำกัดและผ่านการระเบิดตัวเอง การระเบิดของปรมากึ่งไรตัวตวนจะปลดปล่อยพลังทำลายล้างมากที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้สู่สวรรค์และโลกโดยรอบ ถูกอัญเชิญราชาแห่งเทพมังกรคชสารร้องโหยหวนราชาแห่งเต่าผู้ยิ่งใหญ่กลับชาติมาเกิดทำลายสวรรค์และโลกให้ภูตผีและเทพปรากฏ กระแสพลังงานมหาศาลพุ่งออกมาจากราชาแห่งเทพมังกรคชสารผู้ซึ่งกำลังใช้เทคนิคแห่งความตายที่เรียกว่าบทขยี้ไร้ขอบเขต หยางฉีรู้สึกถึงพลังที่ไหลออกมาจากเขาในทันทีและพลังงานที่ไร้พรหมลิขิตในตัวเขาดูเหมือนว่ามันจะบินออกมาซึ่งจะทำให้เขาอ่อนแอลงอย่างมากหรือแม้กระทั่งดึงเขาออกจากระดับกึ่งไร้ตัวตน คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเขาคำรามขณะเข้าถึงชะตากรรมของอาณาจักรของเขาเขาส่งพลังมากขึ้นไปยังหยางเจ้าแห่งความว่างเปล่า หยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าใช้พลังที่ข้ามอบให้เพื่อรวบรวมความทรงจำและความคิดของเจ้ามอบพวกมันให้ข้าเพื่อที่ข้าจะได้คืนชีพเจ้าในอาณาจักรของข้า ตกลงหยางเจ้าแห่งความว่างเปล่ากล่าวแต่ในใจเขากำลังหัวเราะอย่างชั่วร้ายเจ้าเป็นเทพสูงสุดเท่านั้นหยางฉีผู้นำเทพเจ้าแม้ว่าระดับพลังจิตของเจ้าจะสูงกว่าที่เป็นอยู่แต่เจ้าก็ไม่สามารถเข้าใจความลึกซึ้งของระดับกึ่งไร้ตัวตนได้ เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถควบคุมข้าได้จริงๆเหรอข้าจะทำลายเจ้าข้าจะออกมาจากที่ไหนเลยเพื่อครอบครองเจ้าและจะไม่มีอะไรที่เจ้าสามารถทำได้เพื่อหยุดข้า ด้วยความช่วยเหลือจากหยางฉีเขารู้สึกดีขึ้นมากจริงๆและไม่ได้รับอันตรายใดๆจากราชาแห่งเทพมังกรคชสาร ยิ่งกว่านั้นพลังงานสำรองกำลังก่อตัวขึ้นภายในตัวเขาแม้ว่าผู้สังเกตการจะไม่มีใครบอกได้ก็ตาม ขณะที่เขายังคงส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดปลอมๆต่อไปเขาก็ส่งความคิดและประสบการณ์ของเขาไปยังอาณาจักรของหยางฉีผ่านทางความผันผวนของพลังจิตในที่สุดเขาก็มองเห็นร่างกายที่หยางฉีเตรียมไว้ให้เขาซึ่งดูเหมือนกับร่างจริงของเขาทุกประการ เจ้าไม่ได้โกหกหยางฉีหยางเจ้าแห่งความว่างเปล่ากล่าวการเข้าข้างเจ้าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเราสามารถทำสงครามด้วยกันได้และข้าจะใช้พลังของระดับกึ่งไร้ตัวตนอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเจ้า แน่นอนในใจเขากำลังคิดว่าเจ้าไม่เข้าใจจริงๆว่าระดับกึ่งไร้ตัวตนนั้นทรงพลังเพียงใดเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถสร้างร่างโคลนและใส่เจตจำนงของข้าลงไปได้ไหม โชคไม่ดีที่หากปราศจากพลังงานไร้พรหมลิขิตข้าคงไม่อยู่ในระดับกึ่งไร้ตัวตนและไม่มีทางที่ข้าจะเห็นด้วยกับสิ่งนั้นอย่างแน่นอนแต่ข้าจะใช้ร่างโคลนนั้นเพื่อโจมตีหยางฉีในตอนที่เขาคาดไม่ถึง ในขณะเดียวกันหยางฉีก็หัวเราะอย่างเย็นชาเขาใช้คลังสมบัติแห่งสวรรค์ทั้งหมดเพื่อสร้างร่างกายใหม่สำหรับหยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าซึ่งคิดว่าเขาไม่เข้าใจระดับกึ่งไร้ตัวตนแต่ความจริงก็คือหยางฉีได้เตรียมการทั้งหมดนี้ไว้ล่วงหน้าแล้วและอันที่จริงก็ทรงพลังมากถึงขนาดที่หากเขาต้องการเขาสามารถสร้างความเสียหายต่อการสร้างคาถาที่ราชาแห่งเทพมังกรคชสารใช้อยู่ได้ แต่ต้องขอบคุณเทพสายฟ้าแห่งความว่างเปล่าแห่งความตายที่ทำให้หยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆหรือหยางฉีเป็นปรมาจารย์ที่กึ่งไร้ตัวตน หยางฉีกระตุกสร้างตัวตนที่ซ้ำกันเขาไม่รู้ว่ากระบวนการนี้จะใช้เวลานานแค่ไหนอาจจะเป็นเดือนอาจจะเป็นปีไม่ว่าในกรณีใดเขามีสิ่งอื่นที่ต้องทำในระหว่างนี้ เขาทิ้งร่างโคลนไว้ในที่ของเขาโดยมีพลังงานที่ไร้พรหมลิขิตอยู่ในนั้นเพื่อให้ราชาแห่งเทพมังกรคชสารครอบครองอยู่ด้วยการหนุนหลังโชคชะตาของอาณาจักรหอแห่งสวรรค์และเจ้าเมืองผู้รอบรู้มันก็จะยืนหยัดอยู่ได้ ปรมาจารย์เขาพูดและตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันก็ปรากฏตัวขึ้น เจ้าช่วยดูแลร่างโคลนของข้าได้ไหมข้าต้องเดินทางไปยังราชวงศ์สวรรค์นิรันดร์เพื่อปราบจักรพรรดินีที่นั่นหยุนไหหลานเธอต้องการบรรลุถึงระดับครึ่งอันไร้ผลแต่ก็ไม่มีสิ่งที่พอจะทำได้ข้าจะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เพื่อดูว่าข้าสามารถจัดการกับเธอได้หรือไม่ ไม่มีปัญหาตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันกล่าวตอนนี้เขาฟื้นตัวเต็มที่แล้วซึ่งทำให้เขาอยู่ในสถานะที่ไม่อ่อนแอไปกว่าราชาแห่งเทพมังกรคชสารข้าจะจัดการทุกอย่างที่นี่ให้เจ้าเอง หยางฉีพยักหน้าเจ้าดำเนินชีวิตตามชื่อเสียงของเจ้าอย่างแน่นอนอาจารย์ข้าไม่สามารถทัดเทียมเจ้าได้อย่างแน่นอน อย่าเจียมเนื้อเจียมตัวหยางฉีตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันพูดพร้อมหัวเราะข้าว่าณถ้าพิจารณาจากประวัติศาสตร์โดยรวมแล้วเจ้าคือบุคคลสำคัญระดับแนวหน้าที่เคยมีอยู่ในโลกเทพเจ้าแม้แต่ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่อาจทัดเทียมเจ้าได้แม้แต่ในดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์ ข้าบอกได้เลยว่ามีบางสิ่งที่พิเศษในตัวเจ้าซึ่งเป็นเหตุผลที่ข้าเลือกเจ้าให้มาช่วยข้าเอาหลับไปตามทางของเจ้าพิชิตหญิงหยุนไหหลานคนนั้นเธอดูเหมือนจะเป็นปรมาจารย์ในการสร้างปัญหานอกจากนี้แก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้าดูเหมือนจะใกล้ถึงจุดที่จะประสบความสำเร็จในร่างมนุษย์เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นมันจะบดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางทาง อะไรกันแก่นแท้ของโลกเทพสามารถอยู่ในร่างมนุษย์ได้หรือหยางฉีขมวดคิ้ว ถูกต้องและข้ารู้สึกได้ว่ามันกำลังจะสำเร็จรูปแบบจะเป็นของแม่ของเจ้าอย่างที่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้แก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้าคือแม่ของเจ้าและแม่ของเจ้าคือแก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้า เจ้าจะตกที่นั่งลำบากในไม่ช้า นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าต้องยึดครองโลกแห่งเทพเจ้าทั้งหมดก่อนที่มันจะสำเร็จ เมื่อเจ้ามั่นใจว่าไม่มีตัวแทนที่เป็นทางการเจ้าก็สามารถหลอมรวมโลกแห่งเทพเจ้าได้นำสุสานอันยิ่งใหญ่กลับมาจากสวรรค์ที่ภาคภูมิใจและใช้มันเพื่อฝังโลกของเทพเจ้า ตกลงข้าจะไปแล้ว ด้วยเหตุนี้เขาจึงเบลอเคลื่อนไหวออกจากอาณาจักรของเขา ไม่นานนักเขาได้ทะลวงผ่านหลายจักรวาลเพื่อมาถึงจุดที่แผนภูมิราชันหมื่นโลกหลอมรวมเข้ากับราชวงศ์สวรรค์แห่งความตาย อาณาจักรแห่งสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจ เมื่อมองดูทั้งหมดหยางฉีก็ยิ้มอาสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจเจ้าน่าประทับใจมากเจ้ากำลังหลอมรวมแผนภูมิราชันหมื่นโลกเข้ากับชะตากรรมของอาณาจักรของเจ้าฐานการรบเพาะของเจ้ากำลังเพิ่มขึ้นและตอนนี้เจ้าเป็นปรมาจารย์ที่กึ่งไร้ตัวตนแม้แต่ข้าก็ไม่สามารถแอบเข้าไปในอาณาจักรของเจ้าได้ภายใต้สถานการณ์ปกติ น่าเศร้าที่เจ้ากินราชาผู้สังหารอมตะมะซึ่งยังไม่ตายจริงๆเขาเพิ่งเข้าสู่สถานะอื่นที่เจ้าตรวจไม่พบและราชาผู้สังหารอมตะก็มีพลังงานบางอย่างของข้าเช่นกันซึ่งข้าสามารถใช้เพื่อแอบเข้าไปในแผนภูมิราชันหมื่นโลกโดยที่เจ้าไม่รู้ตัวนั่นคือสิ่งที่เจ้าจะได้รับจากการขมวบราชาผู้สังหารอมตะ ราชาผู้สังหารอมตะเป็นนักวางแผนที่ลึกซึ้งไม่น่าแปลกใจที่เขามีความทะเยอทะยานมากพอที่จะต่อกรกับองค์จักรพรรดิในสมัยโบราณในความเป็นจริงเป็นไปได้ว่าเขาตระหนักว่าวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับสวรรค์ที่ภาคภูมิใจคือการปล่อยให้ตัวเองถูกกลืนกินโดยเขา พูดกันตามจริงแล้วไม่ใช่ว่าราชาผู้สังหารอมตะไม่สามารถจัดการกับสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจได้มันเป็นแก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้าที่สร้างปัญหาให้กับเขาอย่างแท้จริงและในช่วงเวลาก่อนที่เขาจะพินาศเขาได้ตั้งค่าทุกอย่างเพื่อให้หยางฉีสามารถแอบเข้าไปในชีวิตนิรันดร์อาณาจักรสวรรค์ ได้ เจ้าประเมินราชาผู้สังหารอมตะสวรรค์ที่ภาคภูมิใจต่ำไปหยางฉีคิดแน่นอน ข้าทำสิ่งที่คล้ายกันกับเทพชั่วร้ายความแตกต่างคือข้าไม่ได้ประเมินเทพชั่วร้ายต่ำไป หวือ ด้วยเหตุนี้เขาจึงบินเข้าสู่แผนภูมิราชันหมื่นโลก ทันใดนั้นก็มีความคิดหนึ่งเกิดขึ้นกับเขาจะเป็นอย่างไรหากผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ออกจากทางลับเพื่อกลับไปยังห้องโถงแห่งสวรรค์แล้วถ้าท่านผู้นำใช้วิธีนั้นเพื่อพยายามเข้าไปในอาณาจักรของหยางฉีล่ะโชคดีที่เขาได้เตรียมการไว้แล้วเพื่อให้แน่ใจว่าความพยายามดังกล่าวจะไม่สำเร็จ ตอนที่ 1586 บทขยี้หยุนไหหลานอย่างโหดเหี้ยม ราชาผู้สังหารอมตะเปิดประตูหลังทิ้งไว้ทำให้หยางฉีสามารถแอบเข้าไปในอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์โดยไม่มีใครฉลาดกว่า ความจริงก็คือว่าหากสวรรค์ที่ภาคภูมิใจไม่ได้รวมแผนภูมิราชันหมื่นโลกเข้ากับชะตากรรมของอาณาจักรของเขาหยางฉีจะแอบเข้าไปข้างในได้ยากกว่ามากรัศมีอันยิ่งใหญ่ของเขาจะกระตุ้นปฏิกิริยาอย่างแน่นอนซึ่งเป็นสิ่งที่สวรรค์ที่ภาคภูมิใจแทบจะสังเกตเห็นได้อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้แม้ว่าเขาจะมีการป้องกันที่ปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนก็สามารถหลีกเลี่ยงได้อย่างง่ายดายแต่เขาได้สร้างจุดอ่อนใหญ่หลวงให้กับตัวเขาเองโดยที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัว ท้ายที่สุดแล้วราชาผู้สังหารอมตะเป็นผู้กระทำการทั้งหมดซึ่งอยู่นอกเหนือระดับของราชาแห่งเทพมังกรคชสารเสียด้วยซ้ำราชาแห่งเทพมังกรคชสารไม่เคยสามารถปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนที่ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ใส่ไว้ในขณะที่ราชาผู้สังหารอมตะได้ต่อกรกับเขาโดยตรง หลังจากแอบเข้าไปข้างในหยางฉีก็ไม่กล้าทำอะไรนอกจากสังเกตการทำงานของโชคชะตารอบตัวเขา ประชากรของจักรวรรดิมีมากมายมหาศาลและเรื่องการเมืองก็ดูเหมือนจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแน่นอนว่าเหตุผลนั้นไม่ใช่เพราะจู่ๆสวรรค์ที่ภาคภูมิใจก็มีทักษะในการปกครองแต่เป็นเพราะเขาได้กระจายกลุ่มผลประโยชน์ทั้งหมดออกไปซึ่งทำให้จักรวรรดิแข็งแกร่งขึ้นโดยเนื้อแท้ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับแผนภูมิราชันหมื่นโลก มีมากกว่าหนึ่งเหตุผลที่สวรรค์ภูมิใจได้รวมเข้ากับโชคชะตาของเขาอย่างแรกคือการให้การป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้นป้องกันศัตรูกึ่งไร้ตัวตนและการทำลายล้างที่พวกเขาสามารถนำมาด้วยได้ เหตุผลที่สองคือเพื่อปรับปรุงบรรยากาศทางการเมืองของจักรวรรดิเนื่องจากแผนภูมิเป็นของเขาเขาจึงสามารถควบคุมทุกสิ่งภายในนั้นได้ด้วยความคิดเพียงอย่างเดียวกล่าวอีกในหนึ่งการรวมเข้ากับอาณาจักรของเขาหมายความว่าเขาจะสามารถตรวจสอบทุกสิ่งได้อย่างต่อเนื่องเขามักจะเชื่อมโยงโดยตรงกับสถานการณ์พื้นฐานที่สุดของอาณาจักรของเขา หากพลังความเครียดแค้นพัฒนาขึ้น เขาจะรู้เรื่องและสามารถจัดการกับมันได้ ตัวอย่างเช่นหากขุนนางของรัฐในสถานที่บางแห่งใช้อำนาจของพวกเขาเพื่อกดขี่ข่มเหงประชาชนพลังงานที่เครียดแค้นจะได้รับความสนใจจากสวรรค์ที่ภาคภูมิใจและเขาสามารถทำให้พื้นที่นั้นสงบลงได้ นี่อาจถือเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการบริหารอาณาจักร ในความเป็นจริงในอารยธรรมโบราณบางแห่งพวกเขามีชื่อสำหรับเทคนิคนี้ การดูดวงบุตรแห่งสวรรค์ ด้วยวิธีนี้บุตรแห่งสวรรค์สามารถยืนอยู่ในวังของจักรพรรดิและจ้องมองไปทั่วดินแดนของเขามองหาพลังงานที่เครียดแค้นซึ่งเป็นผลมาจากขุนนางของรัฐที่บกพร่อง อย่างไรก็ตามมีจุดอ่อนกับรัฐประเภทนี้มันเปลี่ยนจักรพรรดิให้กลายเป็นหน่วยรับมือเหตุฉุกเฉินเดินไปรอบๆเพื่อดับไฟเมื่อพวกเขาโผล่ขึ้นมาหยางฉีไม่จำเป็นต้องใช้ระบบที่ไร้ประสิทธิภาพเช่นนี้เนื่องจากเขามีตุลาการระดับจอมปราชญ์ นอกจากนี้พลเมืองทั้งหมดของเขายังเป็นปราชญ์และมหาตามะซึ่งหมายความว่าอาณาจักรของเขาเป็นปึกแผ่นอย่างสมบูรณ์ด้วยเหตุนี้พลังงานที่เคียดแค้นจึงไม่สามารถพัฒนาได้ที่นั่น จากสิ่งที่เขาเห็นรอบตัวตอนนี้เขารู้ว่าอาณาจักรของสวรรค์ที่ภาคภูมิใจจะรุ่งเรืองเพียงไม่กี่หมื่นปีเท่านั้นในที่สุดสวรรค์ที่ภาคภูมิใจจะเบื่อหน่ายกับการจัดการสิ่งต่างๆโดยตรงและอาณาจักรจะใหญ่โตจนเขาไม่สามารถตามทันแม้ว่าเขาจะต้องการก็ตาม วิธีการของหยางฉีดีกว่ามากเขาได้สร้างวัฏจักรอันดีงามซึ่งยิ่งอาณาจักรของเขามีขนาดใหญ่ขึ้นเท่าใดเขาก็ยิ่งสร้างตุลาการจอมปราชญ์ขึ้นเท่านั้นการเพิ่มขึ้นของโชคชะตายังคงขึ้นอยู่กับความสามารถในการปกครองของเขา เมื่อเวลาผ่านไปอาณาจักรของเขาจะแซงหน้าอาณาจักรสวรรค์ไร้ความตายของสวรรค์ที่ภาคภูมิใจแม้แต่แก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้าก็ไม่สามารถช่วยให้สวรรค์ที่ภาคภูมิใจหยุดสิ่งนั้นได้ หยางฉีสามารถมองเห็นอิทธิพลของโลกแห่งเทพเจ้าในอาณาจักรรอบตัวเขามันกำลังผลิตทรัพยากรจากสวรรค์ทุกประเภทซึ่งถูกใช้เพื่อพัฒนาผลประโยชน์ของจักรวรรดิ เห็นได้ชัดว่าหลังจากไม่กี่หมื่นปีผ่านไปสวรรค์ที่ภาคภูมิใจจะนำการต่อสู้มาสู่หยางฉีสถานการณ์ตอนนี้ละเอียดอ่อนหากความสมดุลถูกรบกวนมันจะนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบอย่างแน่นอน หยุนไห่หลานอยู่ที่ไหนเธอไม่สามารถอยู่กับสวรรค์ที่ภาคภูมิใจได้ตอนนี้เขาได้สิ่งที่ต้องการแล้วเขาอาจจะมุ่งเน้นไปที่การบ่มเพาะของเขาเองและหยุนไห่หลานกำลังจะออกไปที่ไหนสักแห่งที่สร้างปัญหาให้กับเธอเองหยางฉีเริ่มเดินด้อมๆมองๆในอาณาจักรสังเกตสภาพแวดล้อมของเขาและประเมินพลังงาน ไม่นานเขาก็รู้สึกถึงแหล่งพลังงานอันยิ่งใหญ่สองแหล่งหนึ่งนั้นยิ่งใหญ่เหมือนเสาที่สามารถค้ำยันสวรรค์และครอบงำทุกสิ่งในการสร้างอีกคนอ่อนโยนกว่าแต่ในขณะเดียวกันก็ร้ายกาจกว่าชนิดที่ใครๆก็คาดหวังว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาคนที่สอง เห็นได้ชัดว่าอดีตคือสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจและอย่างหลังคือหยุนไห่หลาน สวรรค์ที่ภาคภูมิใจอยู่ในส่วนลึกของอาณาจักรของเขาฝึกฝนการฝึกฝนของเขาอย่างพร้อมเพรียงกับแก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้า สำหรับหยุนไหหลานเธอก็อยู่ในช่วงบ่มเพาะเช่นกันพยายามที่จะเข้าสู่ระดับกึ่งไร้ตัวตน ถูกเปิดเผยเจตจำนงของหยางฉีทำให้เกิดภาพเงามืดปรากฏขึ้นเป็นภาพหยุนไหหลานในวังของเธอสีหน้าดุร้ายบนใบหน้าของเธอขณะที่เธอรวบรวมพลังงานให้กับตัวเองขณะที่เธอสั่นสะท้านเธอพึมพำข้าจะจ่ายให้เจ้าสวรรค์อันน่าภาคภูมิใจ หยางฉีโบกมือของเขาสัมผัสพลังงานที่มองไม่เห็นที่ราชาผู้สังหารอมตะทิ้งไว้ทำให้มันครอบคลุมพระราชวังและทำให้แน่ใจว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจจะไม่ตรวจจับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเขาแค่คิดว่าหยุนไหหลานกำลังฝึกฝนการบ่มเพาะของเธอ เธอหายใจเข้าลึกๆทำให้กระแสพลังงานจำนวนนับไม่ถ้วนเข้าสู่ตัวเธอพร้อมกับส่วนผสมของยาจากสวรรค์มากมาย ทรัพยากรคือกุญแจสู่ทุกสิ่ง เธอไม่เหมือนอย่างเจ้าแห่งความว่างเปล่าซึ่งมีข้อได้เปรียบมากมายและถ้าการก้าวเข้าสู่ระดับกึ่งไร้ตัวตนเป็นเรื่องง่ายๆโลกจะไม่เต็มไปด้วยปรมาจารย์ครึ่งลบล้างหรือแม้แต่หยางฉีก็ทำได้เพียงกลืนกินเทพผู้เคราะห์ร้ายเท่านั้น ทำไมเธอคิดเหตุใดข้าจึงไม่สามารถไปถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนได้ข้าเป็นจักรพรรดินีแห่งชีวิตนิรันดร์อาณาจักรสวรรค์ซึ่งเป็นอาณาจักรสูงสุดที่มีอยู่แล้วข้าสามารถสัมผัสโชคชะตาที่ไม่มีใครทำได้นั่นไม่ควรเพียงพอที่จะเติมพลังให้กับการพัฒนาอย่าบอกนะว่าข้าจะต้องรับตำแหน่งผู้นำสูงสุดแห่งอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ ไม่ว่าหยุนไหหลานจะเปลี่ยนกระแสของพลังภายในตัวเธออย่างไรเธอก็ไม่สามารถทะลวงผ่านได้และเริ่มที่จะโกรธดวงตาของเธอเป็นประกายเหมือนตาของสุนัขจิ้งจอกหรือหมาป่าทำให้ดูเหมือนว่าเธอเต็มไปด้วยแผนการชั่วร้ายและเจตนาฆ่า บางทีข้าอาจต้องขอความช่วยเหลือในการจัดการกับสวรรค์ที่ภาคภูมิใจ แต่เธอจะได้รับความช่วยเหลือเช่นนี้ที่ไหนกันแน่ ในตาของเธอเป็นประกายขณะที่เธอพิจารณาแผนการร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น บางทีถ้าข้ากินอย่างฉีข้าก็สามารถบรรลุความก้าวหน้าได้ แม้ว่าหยุนไหหลานจะจมอยู่ในห้วงความคิดแต่จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นเจ้ากำลังพิจารณากระทำการโหดร้ายอะไรหยุนไหหลานเจ้าต้องการจะทำลายสวรรค์ที่ภาคภูมิใจใช่หรือไม่ เธอตกใจมากลุกขึ้นยืนและมองไปรอบๆห้องทำสมาธิของเธอแต่ก็พบว่ามันว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ข้างในกับเธอ นั่นใครเธอตะโกน เงียบเสียงลงเสียงนั้นกล่าวมิฉะนั้นเจ้าอาจดึงดูดความสนใจเจ้าต้องการจัดการกับสวรรค์ที่ภาคภูมิใจใช่ไหมแล้วทำไมไม่ทำงานกับข้าทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอซึ่งตัดสินใจเป็นหยางฉี การแสดงออกของหยุนไหหลานกลายเป็นความคมชัดอย่างมากในทันทีใช่เจ้าคือหยางฉีเจ้าเข้ามาที่นี่ได้อย่างไรสวรรค์ที่ภาคภูมิใจเชื่อมโยงชะตากรรมของอาณาจักรของเขากับแผนภูมิราชาแห่งโลกแต่เจ้าก็ยังสามารถเข้าไปข้างในได้แม้แต่ปรมาจารย์ที่ไร้ค่าเพียงครึ่งเดียวก็ไม่ควรทำเช่นนั้น ทำไมเจ้าไม่ลองเดาดูล่ะว่าข้ามาที่นี่ได้อย่างไรหยางฉีกล่าวด้วยรอยยิ้มยังไงก็ตามอย่าได้คิดอะไรเลยข้าคงไม่มาถ้าข้าไม่แน่ใจว่าเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้และถ้าเจ้าพยายามเจ้าจะสูญเสียโอกาสในการจัดการกับสวรรค์ที่ภาคภูมิใจฟังนะข้าแค่อยากจะคุยก็แค่นั้นจากแววตาของเธอเขาสามารถบอกได้ว่าเธออยากจะพุ่งไปข้างหน้าและกลืนกินเขาจริงๆข้ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอพูดรอยยิ้มที่เย็นชาและคำนวณได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอเจ้าเข้ามาได้เพราะแผนที่ราชันหมื่นโลกใช่ไหม สวรรค์ที่ภาคภูมิใจกลืนกินราชาผู้สังหารอมตะแต่ตัวหลังไม่ได้หายไปจริงๆและเจ้ามีร่างโคลนผู้สังหารอย่างอมตะซึ่งเป็นลูกศิษย์ของราชาผู้สังหารอมตะเจ้าได้รับบางสิ่งที่ทำให้เจ้าลื่นไถลผ่านแผนที่ราชันหมื่นโลกข้าถูกไหม ข้าประทับใจมากหยางฉีกล่าวและเขาต้องชื่นชมวิธีคิดของหยุนไหหลานจริงๆแน่นอนว่ามันทำให้เขาต้องการข่มเหงเธอมากขึ้นและเปลี่ยนเธอให้เป็นคนรับใช้ที่มีประโยชน์เจ้าดำเนินชีวิตตามชื่อเสียงของเจ้าในฐานะจอมวางแผนที่ลึกซึ้งย้อนกลับไปในดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์การฉายเจตจำนงของเจ้าทำให้ข้าเศร้าโศกอย่างมากและตัวตนที่แท้จริงของเจ้าดูเหมือนจะน่าประทับใจยิ่งกว่าเจ้าตีเล็บบนหัวในเมื่อเจ้ารู้ความจริงแล้วเจ้าจะไปรายงานต่อสวรรค์ที่ภาคภูมิใจหรือไม่ นั่นขึ้นอยู่กับเจ้าเธอพูดรอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นเจ้าเป็นศัตรูตัวฉกาจของสวรรค์ที่ภาคภูมิใจหยางฉีและตอนนี้ข้าเป็นจักรพรรดินีของเขาเจ้าบอกข้าให้ข้าช่วยหรือไม่ หยางฉีหัวเราะคนซื่อสัตย์ไม่ใช้การดูหมิ่นหยุนไหหลานข้ามาที่นี่เพื่อช่วยเจ้าจัดการกับสวรรค์ที่ภาคภูมิใจเจ้าเกลียดเขาจันสุดหัวใจและข้ารู้สึกเหมือนกันเหตุใดเราจึงไม่ควรทำงานร่วมกันยังไงก็ตามข้าบอกหยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าไปแล้วว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจทำให้เจ้าขายหน้าได้อย่างไร อะไรนะหยางเจ้าแห่งความว่างเปล่ารู้ไหมหยุนไหหลานรู้สึกตกใจอย่างเห็นได้ชัด แต่เธอก็ฟื้นความสงบได้อย่างรวดเร็ว ข้าควรจะเปลี่ยนไอ้ปัญญาอ่อนนั่นให้กลายเป็นหุ่นเชิดข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาไปกับมหาปุโรหิตเพื่อไปคุยกับราชาแห่งเทพมังกรคชสารและจอมมารเขาเหมือนลูกแกะในถ้ำเสือเป็นไปได้อย่างไรที่สิ่งต่างๆจะเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับเขา หยุนไหหลานคาดเดาได้ดีมากแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอเคยเดาว่าหยางฉีอยู่ในระดับกึ่งไร้ตัวตนแล้ว เจ้าดูไม่แปลกใจเลยข้าคิดว่าเจ้าคาดหวังสิ่งนี้หยางฉีโบกมืออย่างไม่ใส่ใจเรามาถึงจุดนี้กันเถอะเราจะไปร่วมงานกันไหมข้าต้องการตัวแทนถัดจากสวรรค์ที่ภาคภูมิใจและถ้าเจ้าตกลงที่จะเข้าร่วมกับข้าข้าจะช่วยให้เจ้าไปถึงระดับครึ่งที่ถูกลบล้างได้ อะไรหยุนไหหลานอดไม่ได้ที่จะหวั่นไหวอย่างไรก็ตามเธอหัวเราะอย่างเย็นชานั่นฟังดูไร้สาระสิ้นดีเจ้าไม่ได้อยู่ในระดับกึ่งไร้ตัวตนด้วยซ้ำดังนั้นเจ้าจะช่วยข้าทะลวงผ่านได้อย่างไรเจ้าบ้าไปแล้วเหรอหรือข้าเป็นคนบ้าที่เอาแต่จริงจังกับเจ้า เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ